สวัสดีครับ วันนี้โม Channel นะครับ อยู่ในเกม Obby but You are On a Bike นะครับ อันนี้ผมเล่น world แรกนะครับ ผมไม่แค่ลองดูว่าเกมยากหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้ยากนะ ผมไปโว2ก่อน เดี๋ยวอัดโว2นะครับ จะมาดูโว2กัน อะไรเนี่ย Season Pass คืออะไรอะ Season Pass Unlock Premium Pass Reward โอ้ยไม่เอา Quiz ไม่เอา ไปเดี๋ยวอุ้ยซิงทำไมสติงบักเป็นแบบนี้ฮะ ซิงบัก น้องไม่ได้ checkpoint ตุย ไม่ได้ checkpoint เฮ้ยเขาขี้โกงอ่ะเขาไป season pass เขาไม่ใช้จักรยาน เขาใช้มอเตอร์ไซค์ โจะ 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 โอ้โอ้โอ้มุมอย่างนี้อีกแล้ว มุมอย่างนี้กระโดดอย่างนี้แล้วก็ช้าๆแล้วก็กระโดดนี้ กระโดดคือเวอร์มากจักรยานกระโดดได้ คือเหมือนเราเป็นจักรยานอะ เพื่อ เป็นจักรยานพิเศษแล้วก็เป็นคน อะแล้วก็เป็นคนเจอ ถ้าเกมนี้ combo แบบผ่านไปนันด่านแบบไม่ต้องกดหยุด W เลยนะมันจะมันมากเกมอะ กระโดดก็ยังไม่ผ่านเลยเพื่อน โจะ พุ่งไปโอ้ ต้องใจเย็นหน่อย เพื่อนอย่าใจร้อนนะ ฮับเลี้ยวอัพ แล้วอะไร เลี้ยวอัพแล้วทำไม เลี้ยวอัพก็ไม่อ๋อเปลี่ยนสีจักรยานหรือเปล่า ตอนแรกไม่ได้ดูสีอ๋อสีเขียว เปลี่ยนสีจักรยานทุกรอบเมื่อไหร่เราตายเหรอ <gasps> เร็วเกินก็ไม่ได้แฮะคือมันยังเร็วไม่พอ โอ้ โน ฮะโดน ตูดจักรยาน อึบไม่ได้ ต้องอยู่ตรงนี้แล้วก็รีบกระโดด แล้วก็ต้องหยุดตรงเมื่อกี้ หยุดไม่ทันก็แปลว่าเราต้องอยู่ทางนี้ ก็หยุดตรงนี้ ใช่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  ไม่เอา อินไว้ก็อินไว้ไปไม่สน อะไรก็ไม่รู้ไม่อ่าน จะทำ obby อย่างเดียว เดี๋ยว แต่ obby พวกนี้ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ ว่าเวลาเราไม่ปล่อย W มันจะสนุกมากมันจะเร็วแบบ เร็วมากอะ ซึ่งจักรยานเป็นไปได้น้อยมากจะเป็นแบบนั้น กด W แล้วก็จะเป็นแบบนี้ <gasps> โอเค โอเค เนาะ ทำแบบนี้ดีกว่า ไม่ได้ คือจักรยานเวลามันเลี้ยวมันก็ต้องได้สิ มันต้องงี้ no ไม่ได้ จักรยานเลี้ยวไม่ทัน จักรยานลื่นเกิน ไม่เกี่ยวกับมือจะเกี่ยวกับจักรยาน เพราะเมื่อกี้เห็นมือโดน ใช่ น่าจะ จักรยานโดนแล้วก็โดนไปด้วย เยี่ยม โจะ โจะ อะโจะ เลี้ยวหน่อย โอเค ไม่ได้ยาก เมื่อกี้ขับกันได้ด้วยเหรอ เพิ่งนะ เดี๋ยวขับได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้มันขับได้อะ แล้วแบบสะดวกสบายมาก ตรงนี้ง่ายกูอีกแต่ไปขับอะไรตรงนั้น แต่เอียงเกิน ใช่ ต้องขับแบบดีๆเลย ต้องเละอะ เหมือนรถอะ ถ้าแบบเร่งเกินแต่โอเคต้อง ใช่ มันล็อกสปีดไม่ได้ ก็ไม่ได้ยากนะ <gasps> อะ หัวเด้งเลยอะ โอ้ทุบแรงจริง บู2ก็เท่ากับบู1อะ แต่แค่มีของเล่นใหม่มากขึ้น พุ่ง นี่ชิพ่อ ตุย กระโดดตรงนี้ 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 ไม่กด W อะ โอเคเข้าใจแล้ว กระโดดตรงนี้ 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 ไม่ได้ ทำได้แหละ แต่คือมันต้องหยุดหน่อย กระโดดตรงนี้ กระโดดตรงนี้ น้องเมื่อกี้ไม่ได้เร่ง ต้องเร่งเครื่อง ขาซิงบักสุดแข็งแรง <laughs> เกือบ โอเคได้แล้ว ตอนเกือบนี้ส่วนใหญ่ได้ ตอนที่ไม่เกือบนี้ ส่วนใหญ่ไม่ได้ โจะแท่งเดียวน่ากลัวมาก 2แท่งยังพอได้อยู่ 3แท่งได้ โอ้เยี่ยม ดูไม่ทัน พุ่งไปเลย พุ่งให้สุดแรงลูกพ่อสิงบัก ตอนนั้นมันติดอันนั้นอะไม่ได้ทำให้แบบ ไม่ค่อยดีเลย โอเคจักรยานสีส้ม มีจักรยานสีส้มด้วย โอเคเข้าใจแล้วมันต้องเล่นไง เดินตรงนี้ ไปตรง มีรูแฮะ ลืมดูว่ามีรู กระโดดตรงนี้ ตรงนี้ ว้าวสิงบัก เมื่อกี้ได้แล้วอะ ที่คนทำเหมือนคนปกติ ที่เขากระโดด มันทำไงอะ กระโดดไปตรงนี้เลย กระโดดตรงนี้ แล้วก็หยุด แล้วก็กระโดดตรงนี้ไม่ถึง เพราะถึงได้แค่ท่อนแรก ท่อนแรกอันนี้ เราก็หยุด แล้วค่อยกระโดดปกติ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็มาตรงนี้หน่อย แล้วค่อย ตรง เฮ้ยเข้าใจแล้ว ถึง ไม่น่ากด S เลย <laughs> เกือบ ต้องพึ่งการกระโดดด้วย มันคือ Obby แต่เราอยู่เป็นจักรยานที่กระโดดได้ ใกล้ถึงเฮียตก เย่ โอเค มองผิด มองไม่ทัน ล่วง ล่วง ที่เดิม กระโดดถึง โน่ ชนเลยอะ โจะ โอ้ ล่วง โน ได้ไหมเนี่ย มันกดไม่ได้ โอ้ คุณใช้ มอเตอร์ไซค์ โคยังตกเลย มอเตอร์ไซค์เขากระโดดงั้นได้เหรอ เฮ้ย โกงไปอ่ะ คนเติมนี้ดีมากเลยอ่ะ เขาบอก you are on a bike นะ ไม่ใช่ on a motorcycle นี่มันมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้ ขี้โกง อ๋อ เป็นงี้นี่เอง เกือบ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  แต่ละ world นี้นานนะครับ ไม่ใช่ไม่นาน <gasps> เยี่ยม กระโดด ไม่ได้กดกระโดดอะ ไม่ถึง ก็แปลว่าเขาน่าจะทำให้สำหรับเลี้ยวอันนี้ เว้นแต่ มอเตอร์ไซค์โคแล้วกัน ก็ไม่ได้เล่นยากเนี่ย ถ้าแบบ เราไม่ได้หัวร้อน โจะ โจะ เออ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  เกมเล่นง่ายนะ ง่ายมาก แต่ละด่านก็ไม่ได้ยากถึงขนาดนะ โอ้ อีกแค่แท่งเดียว โน่ไม่น่าหยุดเลย เราสามารถกระโดดไปอย่างนี้ แล้วก็กระโดดไปอย่างนี้ แล้วก็กระโดดไปอย่างนี้ แล้วก็กระโดดไปอย่างนี้ได้ แต่ไม่ถึง ใช่ ท่อนแรกสองเนี่ยได้ แล้วเนี่ยก็ได้ แต่ต้องเอียงมากนิดนึง มันทำไงอะถ้าจะรีบ เอือเอือเฮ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 ือ เย่ได้ โอเคขับตรงกลางไปได้เลย แต่แค่ช้านิดที ขี่ อะ ไม่ได้อยากนะ คือมันนานน่าจะกระโดดนะ กระโดดข้ามหนึ่งบล็อก ได้อยู่ นี่แหละ ไม่น่าเลย กระโดดข้ามสองบล็อกคือมันนานกว่า บล็อกง่ายกว่า แถมเร็วกว่า เย่ กระโดด เย่ โน ไม่เอาอ่ะ โอ้ยมองไม่เห็น เอามอง เอาขึ้นหน่อย <gasps> เมื่อกี้เกมอยู่ดีก็เด้ง มีบล็อกที่ล่องหนอยู่หรือเปล่า ฮะ ตะเกียน โจะ ไม่ถึง โจะ โจะนี่ไงผมชอบเป็นแบบเมื่อกี้คือแบบเวลาเอียงมันแบบเจะเอียงช้าแบบอีดแบทค่อยเอียงทางขวา <gasps> ทางซ้ายก็เหมือนกัน ก็นึกว่ามันจะเปลี่ยนทิศทางนั่น ได้อย่างนี้ได้ เอียงซ้ายเอียงขวา เอื้อเอื้อไม่โดนเย่ <gasps> อู้ข้ามข้ามข้ามได้ข้ามได้เมื่อกี้เอาจริง เอาจริงดิผู้หญิงทำอะไรอ่ะ คุณทำอะไร เดี๋ยว เขาค้างเหรอ หรือว่าเขาไม่กล้าหรือว่าเขากลัว หรือว่าเขาไม่อยากตายโจ๊ะ ไอเทม ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า โจะ ค่อยมาตรงนี้แล้วค่อยมาตรงนี้ ก็มาตรงนี้ก็ได้ เร็วกว่า แต่แค่น่าสะพรึงกลัวกลัว เมื่อกี้ไม่ได้กดดีเลยนะ มันเป็นงั้นได้ไง โอ้ไม่น่าเลย โอเคเข้าใจแล้วมันง่ายมากเกม ถึงตอนนี้ก็อีเพื่อนตกเหมือนกันเลย ดีเกมมันก็แบบให้การแบบนั้นอะอยู่ดีตัวละครเราก็เบี่ยงไป ฮะ โดนโมติไม่โดนนี่ เนี่ยมันก็จะไม่โดนอย่างนี้ เพื่อนไม่กล้าไปเหรอ <gasps> มีเพื่อนแบบนี้อะ กระโดดแค่อย่างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เรากระโดดอย่างนี้มันต้องกระโดดอย่างนี้ เมื่อกี้กระโดดสั้นเกินนอโอเค จักรยานกลัว กลัวตกนี่แหละไม่ได้กลัวอะไร yes เย่อะตกหลุมเมื่อกี้อะ โอเคนี่เป็นแค่ที่ผักใช่ โจะ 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 นั่นคืออะไรอะ ไม่เอา แชร์โยมีไม่เอา โจะ อุ้ยเมื่อกี้ตึกๆเลยอะกระโดดสองรอบ โอ้ยไม่ชอบเลยอะ หยุดได้ไหมเนี่ยคนแพ้ก็ปล่อยให้ไปสิโอ้ หยุดเลิกขาย Robux เราไม่ซื้อ Robux เราผ่านด้วยตัวตัวเองได้ ก็บอกแล้วไม่ต้องมาขึ้นเลย ไม่ต้องขึ้น ไม่ให้ขึ้น คืออย่าตายแหละก็เขาก็จะไม่ขึ้นแล้ว โจอุ้ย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 เหวี่ยงขึ้นเรื่อยๆน่ากลัว นี่เหรอโหโห <gasps> โถมาก ตรงนี้เลย ต้องเริ่มแต่ตรงนี้ถึงเราจะถึง ยังไปไกลอีกได้เหรอนะโทจริงๆเกม ต้องตรงกลางตรงกลาง เนาะ นั่นเขาเป็นมอเตอร์ไซค์ เกิดปุ๊บปั๊บ คนนั้นตุยปุ๊บอู โน่ไม่ถึง มันเร็วเกิน คนเติม ว้าว คนเติมก็ไม่ใช่จะเก่งนะเห็นไหม เขาเกี่ยวกับฝีมือไม่ได้เกี่ยวกับ Robux เพื่อน เติมไปก็เสียตังค์เปล่า เพราะมันก็แค่ไม่ได้เอียงอ่ะ มันก็ยัง แบบง่ายขึ้นนิดเดียวอ่ะ มันก็ยัง hardcore อยู่ดีอ่ะ ทำมาเป็น normally person ดีกว่า อะ ได้โปรดหยุดสักที เกมลื่นมาก เชื่อไหมเขาใส่บล็อกไอซ์ทุกทั้งหมดเลย เนี่ยคือบล็อกไอซ์ ใช่ มันเป็น invisible ice อ่ะ ต้อง กระโดดดีๆ เพื่อนกระโดดนั้นมันนี่มันได้นะ <gasps> ต้องเปิดเพลงได้ไหมเนี่ย ดูดิ ไม่ต้องเปิดเพลงก็บอกแล้ว ขับได้ ได้อยู่อย่างนี้ ง่ายกว่าเดิมอีก ไม่น่าทำงั้นเลย นี้เร็วกว่าง่ายกว่า <gasps> Yes อุ้ย ถึงด้วย <gasps> อุ้ย เกือบถึง ถึงแล้วน่ะ แต่ ถึง แล้วนี้ก็ต้องหยุดตรงนี้นิดเดียว กระโดดมาตรงนี้ แล้วก็หยุดนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ กระโดดไม่ทันอ่ะ มันง่ายนะ แต่ตอนท้ายแหละคือปัญหา ตัวกวน ผู้เห็นเหมือนขับมอเตอร์ไซค์เลย นี่แหละ ทำเป็นคนปกติเหมือนเล่น obby ปกติ 72% progress แล้ว เกมนี้จะนานหน่อย ใช่ คลิปนี้จะนาน <gasps> What ทำได้ไง เยี่ยมดีเลย อุ้ย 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 เติมพอดี อุ้ย เสา เอา เจ็บจัง จุ อะ โอเค ต้องชะลอด้วย yes ได้ด้วย 2 อัน combo ได้ combo แต่นี่มันทำ combo ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นบันไดยูฮูก็ยังทำได้อยู่นิดนึง คือห้ามตาย เนี่ย เวลาตายมันก็จะเหมือนเบื่อ ออกไป ดีเซนไป ทางนี้ง่ายกว่าอีกจะไปทางนั้นทำไม ใช่ง่ายกว่าจริงด้วย โอเค รู้วิธีทำด่านนี้แหละก็จะกดกระโดดนี้ กดกระโดดตรงนี้ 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 เสร็จแล้ว แล้วคุณก็กระโดดไป แล้วคุณก็กระโดด ตรงนี้คุณก็ต้องกระโดด กระโดดระมัดระวังนะคะ ตัวนี้คุณก็ต้องกระโดด กระโดด กระโดดอีกนะคะ กระโดดให้ถึงไปเลยค่ะ แล้วนี้คุณก็ต้องเอียงมานิดนึงนะครับ เอียงจนคุณตายครับ นี่คุณก็ต้องเอียงมันติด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 เอียงเอียงทีนี้ แล้วนี้คุณก็ต้องเหมือนกันนะ เอียงเอียงทีนิด นี่คุณก็ต้องเหมือนกันหรือว่าคุณจะทำอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับ คุณก็ save นะ คุณก็เดิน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  อันนี้มันง่ายนะคะยังสุดแต่อันเนี้ยยาก ใช่ครับ เมื่อกี้ยากครับ คุณต้องกระโดดอย่างนี้ ใช่ โจะอะโจะอะโจะ โน เมื่อกี้มันลงได้ไง มอเตอร์ไซค์ใหญ่กว่านะ you have level up ไม่เอาอะ level up แค่ level 2ไม่สน ฮู้ ผ่านได้ ฮู้ ชิวๆมาก ฮู้ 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 ชิวๆตุนตุย ผ่าน ได้ แล้วเนี่ย ใกล้ผ่านแล้ว เราสามารถผ่านได้ นะ ที่เล่นอีกไม่ไกล ว้าว ว้าว หยุด หยุดเถอะเกม รูเล็กๆแล้วหมด แล้วไป bicycle bike มันไปได้ไงเนี่ย โอ้ โอ้ จักรยานไปได้ไงรูเล็กแค่นั้น <gasps> What เมื่อกี้ทำอย่างนี้ได้ ว้าว ไม่เอา เตรียมตัวกดอย่า ขึ้นอีก นี่หน้าจอเฉยแล้วนะ เยี่ยม กระโดดตั้งแต่ตรงนี้เลย แล้วก็กระโดดตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็กระโดดตรงนี้ กระโดดคนนี้ ดีดีดี อู้ผ่านแล้วเหรอ เย่ เสียงดังมาก 20 นาทีเลยเหรอ ก็ดูผมเต้นไปนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม Channel มากเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ